ทุกครั้งที่เสียบถ้ามันไม่บึ้มเอาไปเลยขนม1ห่อแต่ถ้าเกิดว่ากดติดตามแอลลี่เนี่ยแอลลี่มีของพิเศษให้งั้นฝากกดติดตามแอลลี่ก่อนมาเล่นเป่ายิงฉุบทำไมแอลลี่ชอบออกกระดาษวะ อันนี้อยู่ปีไหนแล้วครับ
ค่ะอยู่ปี2ค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
คณะนิเทศ brand influencer ค่ะ
จิ้มไป2ทีแล้วไม่บึ้มครับ อย่าตกใจนะเอาไปสีชมพูแล้วกันเฮ้ยอันนี้เสียบยังอ่ะเฮ้ยโอเคแล้วอันนี้มีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ
เฮ้ย
อาจจะ
อย่า หมดแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรเราอยากแจกขนมไง เฮ้ยมันพังเลยที่จริงเอาไปทั้งถุง ยัง วันนี้บึ้ม
พังหรือเปล่า
สาธุนี่ เลย3เล่มสุดท้ายกลัวจัก ถ้ากดติดตามแอลลี่แอลลี่มีของพิเศษให้ปกติชอบกินกัมมี่ไหมคะ
ชอบกินค่ะ
โอ้ยพอดีเลยเรามีของพิเศษนี่ครับ ข้างในกล่องเนี่ยมี ฮาร์ทบีทชิล เป็นกัมมี่น้ำผลไม้สอดไส้ครีมโยเกิร์ตเขามีทั้ง2รสชาติเลยครับสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็แอปเปิลลิ้นจี่กินชิลๆคนเดียวก็ได้หรือว่ากินชิลไปกับเพื่อนก็ได้นี่แล้วได้เยอะขนาดนี้คือต้องเอาไปแบ่งเพื่อนแล้ว <laughs> ลองแกะชิมดูไหมอันนี้สีชมพูเป็นสตรอเบอรี่องุ่น อร่อย
อร่อยมาก
ถ้าเกิดว่าใครอยากไปหาซื้อตามก็ซื้อได้แล้วที่ร้านค้าทั่วไปหรือว่าช่องทางออนไลน์ของ Heartbeat ซองละ5 บาทเท่านั้นค่ะก่อนไปฝากร้านหน่อยค่ะ
min_oakk ค่ะ
นี่ค่ะได้ซะเยอะเลยกินไม่หมดแน่คนเดียว